ก็มีบริการทำที่จอดรถสำหรับจักรยานยนต์แล้วก็จักรยานด้วยนะคะ ที่จอดรถยนต์ก็มีค่ะ แต่ว่าก็ต้องเสียรายเดือนสำหรับค่าจอดนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องรับจดหมายจากไปรษณีย์นะคะ ก็มีแต่ละห้องละห้องเรียงไว้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ เราไปดูภายในหอพักด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องแล้วนะคะ ตรงหน้าห้องนะคะ เขาก็จะมีหมายเลขห้อง แล้วก็มีที่เขียนชื่อของผู้พักในห้องด้วยค่ะ ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องว่างนะคะ ยังไม่มีใครเข้าพักนะคะ ก็เป็นโอกาสที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปดู รีวิวในห้องพักด้วยกันค่ะ ตรงประตูนี้นะคะ เขาไม่ใช่ใช้กุญแจนะคะ ก็จะใช้รหัสเข้าไปนะคะ ซึ่งรหัสผ่านนี่นะคะ เราก็ต้องไปขอจากบริษัทที่เขาดูแลห้องพักก่อนนะคะ เรื่องการดูแลทุกอย่างนี่เราจะให้ทางบริษัทเขาเป็นผู้จัดการให้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเปิดเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่พอควรนะคะ ก็มีอยู่สามห้องนะคะ พอเข้ามาด่านแรกที่ทางขวามือก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะคะ เขาก็จะเตรียมที่เก็บรองเท้าไว้ให้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูด้วยกันเลยค่ะ จากห้องซ้ายมือนี่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นห้องของ เด็กๆหรือห้องของลูกนะคะ หอพักนี้นะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่เขามีครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นห้อง ห้องใหญ่นะคะ มีหลายห้องค่ะ ตรงนู้นก็จะมีหน้าต่างที่กว้างนะคะ สามารถเห็นชมวิวทิวทัศน์ด้านล่างได้อย่างดีเลยค่ะ ถัดจากห้องแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องตรงกลางนะคะ ก็เป็นห้องที่กว้างมากเลยค่ะ ก็มีซิงค์ล้างมือนะคะ ก็ห้องนี้ก็เป็นห้องครัวค่ะ เขาก็มี อ่า เอามาตั้งไว้ให้นะคะ เราก็สามารถ อ่า มาทำกับข้าวได้เลยค่ะ ไม่ว่าหอพัก ที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็ช่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเล็กห้องใหญ่นะคะ เขาก็จะมีที่ทำอาหารนะคะ เตรียมไว้ให้เราด้วยค่ะ ตรงนี้ก็มีมอนิเตอร์นะคะ เวลาถ้า ใครมากดออดนะคะ เราก็สามารถเห็น หน้าตาผู้ที่มากดออดที่ประตูหน้าบ้านเรานะคะ เขาก็มีติดไว้ให้ด้วยค่ะ ห้องนี้กว้างนะคะ ก็เป็นห้อง ทำอาหารแล้วก็นั่งพัก กินข้าวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ มีระเบียงแล้วก็มีที่สำหรับ อ่า แขวน แขวนตากผ้าด้วยค่ะ ก็เอาไม้เข้ามาสอดตรงนี้ก็เราก็สามารถตากผ้าได้นะคะ ถ้าอยู่ชั้นบนสุดก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างได้สวยงามนะคะ อ่า ตรงต้นไม้เขียวๆนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ ก็ อ่า น่าเที่ยวพักผ่อนออกกำลังกายนะคะ โอเคค่ะ เราดูห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีตรงโน้นอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าในห้องไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือว่าบ้านเรือนคนญี่ปุ่นนี่นะคะ เพดานเขาจะไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าประมาณสองเมตรกว่าๆเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเข้ามาดูอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นใส่ใส่ของนะคะ คล้ายๆแบบตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้ก็อาจจะไว้ที่นอนนะคะ ไม่ว่าเป็นที่นอนพวกหมอนอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ เขาเรียกว่าตู้ติดผนังหรือเปล่านะคะ แล้วก็หน้าต่างเขานี่จะกว้างมากเลยนะคะ น่ารู้สึกว่าปลอดโปร่งนะคะ โอเคค่ะ เราดูไปหมดแล้วสามห้องนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งซ้ายมือนี่นะคะ อ๋อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ที่นี้ก็เป็นที่ไว้เครื่องซักผ้าค่ะ เขาก็ทำฐานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ คนญี่ปุ่นเขาชอบแช่น้ำร้อนนะคะ เหมือนอาบออนเซ็นนะคะ ไม่ว่าที่ไหนนะคะ เขาก็จะมีอ่างอาบน้ำให้เราด้วยนะคะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ โอเคค่ะ ก็ ก็คงจะสำหรับห้องนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะคะ สรุปแล้วก็จะมีอยู่สามห้องนะคะ รูปแบบหอพักห้องพักของญี่ปุ่นนะคะ ที่ทุกที่เลยนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะกว้างจะแคบประมาณไหนนะคะ ก็ขึ้นกับราคาด้วยค่ะ ในห้องพักหอพักในห้องนี้นะคะ ก็อยู่ที่ราคาหกหมื่นห้าพันเยนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณเกือบ สองหมื่น บาทค่ะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นห้องใหญ่ค่ะ ส่วนหอพักอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ก็จะลดหลั่นตามราคานะคะ อย่างน้อยก็ประมาณ สามหมื่น เยนนะคะ สองหมื่นห้าพัน เยนนะ คิดว่าประมาณนี้นะคะ เวลาลูกค้ามาติดต่ออยากมาชมห้องพักนะคะ มาเช่าห้องพักนะคะ เราจะให้ผ่านบริษัทค่ะ ก็คือเราจะให้บริษัทจัดการทุกอย่างหมดเลยค่ะอีกอย่างสำหรับผู้ที่จะมาเข้าพักนะคะ เราก็จะมีการหักเงินค่าความเสียหายไว้ล่วงหน้านะคะ เวลาที่ออกจากหอพักแล้วนะคะ ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นภายในห้องพัก อย่างเช่นมีรอยขีดข่วน แล้วก็มีความเสียหายอะไร เราก็จะสามารถหักเงินส่วนนี้ไปซ่อมแซมค่ะ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับหอพักของญี่ปุ่นนะคะ เอามาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าความคิดเห็นอะไรก็เชิญเขียนไว้ใต้คลิปได้ค่ะ